เฮ็ดเด้อ
ดอกนี่บ่รู้บ่รู้อยู่ ดอกใหญ่เลยก๊อบ
เฮ็ดอันนั้นน่ะเฮ็ดผึ้งเออ
เฮ็ดดินอันนี้ค่ะ
เฮ็ดอันละโงกขาว
นี่แม่แม่มานี่เหรอเดี๋ยวอ้อยไม่มานี่เหรอ
เนาะ นี่ดอกนี่ดอกนี่
เฮ็ดละโงกขาว
โอ้ดอกใหญ่เลย
ว่าน้อยใหญ่คนเดียว
นี่พี่น้องเฮ็ดสะอึ่งไปหา อันนี้เห็ดผึ้ง
ใหญ่แท้อ้อย
ถูกไปหาบ้านสาบสีดอก
สิโตไปปะ
นั่นแหละ
นี่
ได้เก่งสองคนหาได้เก่ง
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสะอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า
ใหญ่แท้
สิไททงไปขายพี่น้องบานนี่ มาพบอีกแล้วพี่น้อง อันนี้เห็ดแคนดำพี่น้อง อันนี้เห็ดหวายเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดหวาย ใบไม้บัง นี่จ้า จ้าเห็ดพี่น้อง กำลังปิดตะหักตะเพงเลยพี่น้องเอ้ย กำลังปิดตะหักตะเพงเลย บ่มีขากล้องพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ซึ่งไม่ถือมีดมาพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดนี้ก่อน เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง งามแต่แต่ อ่อนได้ค่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ก็เอาเป็นหมู่เลยพี่น้อง มือก็จะสั่นๆเส้นๆพี่น้องเอ้ยสะอึงนี่ก็ได้ ดีใจได้เห็นเห็ด ดีใจหลาย ได้เห็นเห็ดพี่น้อง เกิดมาก็เทื่อนี้เลยพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดเป็นหมู่เลยได้ เกิดมาเทื่อแรกนี่แหละ พี่เบื่อนะทิมรถ เบิ่งเขาเจ้าเขี่ยพี่น้อง สงสัยเมื่อวานนี่เขาเอาเห็ด บ่สะอึงเอานี้ มันหากระพ้นพี่น้อง เขาเขี่ยจนปืดบดทีบดแดง มาฮอนนี้บ่อยากเห็นนะ ปัดโทงามแท้พี่น้อง ปัดติโท ปาดโต งามแต่ทั้งงามทั้งใหญ่พี่น้อง เบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็ดเด้อ เอ้ย เจอเซ่แล้ว เออ ไปหั่นละ นี่จ้าพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเห็ดขวัญหอน มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำสาวอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เกิดมากะเทื่อแรกเลยพี่น้องเอ้ย เทื่อแรก ครั้งแรกในชีวิต เกิดมาเห็นเห็ดเห็นหอนงามแบบนี้พี่น้องเอ้ย เกิดมาก็บ่เคยพบเคยพ้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเห็ดเอ้ย เกิดมาได้ลูกสองคนพี่น้อง ซึ่งว่าความจริงได้นี่ บ่เคยเห็นเห็ดแบบนี้จักเทื่อสะอึ่ง เทื่อแรกกับพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายทอดออกให้พี่น้องรับชมเบิ่งนำกัน เทื่อแรกในชีวิต ที่เกิดมาเห็นเห็ดเป็นหมู่แบบนี้นะ เห็นเห็ดหลาย